นี่นะฮะเราอยู่งาน Lady Night นะฮะซึ่งจะมีทุกวันพฤหัสนะฮะที่ HOMA cherngtalay นะฮะ
Well, I'ma do me, school manager.
สวัสดีฮะการเดินทางของกาลิเลโอวันนี้ผมอยู่กันที่ HOMA cherngtalay นะฮะซึ่งผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ สาม วันนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากๆเลย เพราะที่นี่เขาใส่ใจรายละเอียดทุกมิติมากๆเลยจริงๆ อย่างเช่นวันนี้นะฮะตรงกับวันพฤหัสซึ่งเขาจะมีงาน Lady Night นะครับผู้หญิงจะฟรี สอง แก้วผู้ชายจะลด สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งงานบรรยากาศดีมากครับเพราะเขาจัดริมสระว่ายน้ำบนชั้น rooftop ใครมาพักไม่ควรพลาดจริงๆครับมาถึงบรรยากาศภายในโรงแรมกันบ้างนะฮะที่นี่เรียกว่าบรรยากาศดีมากพื้นที่สีเขียวเยอะสระว่ายน้ำอลังการงานสร้างมากนะฮะน้องๆจากโอลิมปิกเลยก็ว่าได้สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมมากๆครับและอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับที่นี่คือการมุ่งเน้นความยั่งยืนของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช้พลังงานหมุนเวียนในอากาศตามธรรมชาติในการปรับปรุงคุณภาพอากาศส่งเสริมการลดใช้พลาสติกโดยการจัดหาตู้กดน้ำดื่มให้ผู้เช่าได้ใช้ร่วมกันมีระบบจัดเก็บน้ำฝนสำหรับการชลประทานภายในโรงแรมซึ่งเอาจริงๆนะฮะ detail ของโรงแรมที่นี่มีอีกเยอะมากแต่ผมไม่สามารถใส่ได้ภายใน สอง นาทีนะครับสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจองห้องพักคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท โฮม่า ดอท ซี โอ ครับเรามาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างนะครับที่นี่มีหลายรูปแบบห้องหลาย type ให้เราเลือกมากๆเลยนะฮะเลือกได้ตามที่คุณชอบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอนะฮะหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนสามห้องนอนหรือว่าเป็น duplex นะฮะซึ่งห้องพิเศษ duplex เนี่ยเป็นแบบห้องที่เจ๋งมากๆเลยน่าสนใจยังไงนะฮะไปดูนะฮะผมได้เก็บภาพมาฝากทุกคนด้วยนะครับ เปิดประตูเข้ามานะฮะเราก็จะเจอกับส่วนครัวเปิดนะครับเดินเข้าไปเราเจอกับ living นะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า floor to ceiling สูงมากเพราะว่ามันมี สอง ชั้นนะครับใต้บันไดจะมีเครื่องซักผ้าไว้ให้นะครับสำหรับใครพักห้องนี้นะครับจะได้ความรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับและห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนึงฮะที่อยู่และสะดวกมากๆเลยนะครับเรียกว่าครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะและอีกความทรงจำดีๆที่ผมจะไม่พูดเลยไม่ได้สำหรับโรงแรมนี้นั่นก็คือบรรยากาศการทานอาหารตอนเช้านะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะบรรยากาศดีไม่พอนะอาหารยังเยอะแล้วก็ดีแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าที่นี่เขาใส่ใจทุกมิติการอยู่อาศัยจริงๆมันเป็นยังไงนะฮะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวมาพักผ่อนหรือมาทำงานนะฮะที่นี่ HOMA cherngtalay เป็นตัวเลือกที่ดีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ